โอ้ ท่านี้ทำได้สวยเนาะ
มาข้างหน้าค่อยนับสี่ไหม
เอาอีกไหมเอาพ่อไปเอาอีกจักรอบบ่
ดีครับดีครับ
พอหรือยัง
ดี
พอแล้วพอแล้วพอนะ
พอแล้วสิ
เอาแถวตรง
พอแล้วเดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดก่อนนะครับ
แถวตรงก่อนค่ะฟังรายละเอียดก่อน
ตอนเช้าวันนี้ เวลา 07.00 น.รับประทานอาหารเช้า เวลา 8 โมงเช้า รวมตัวขึ้นรถ ไป ขึ้นรถลาก ขึ้นรถล่าง กินข้าวเสร็จ
ขึ้นรถลาก
8 โมง 8 โมงเดี๋ยวจะติดต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปชม สัตว์ด้านล่าง โซนล่างจะมีขึ้นรถราง ขึ้น แล้วก็ 10 โมงรวมตัวกันที่เดิมวิทยากรจากโรงพยาบาล จบแล้วเป็นพิธีปิด ก่อนเที่ยงปิดก่อนรับประทานอาหารอาจจะเที่ยงครึ่งนิดหน่อย กิจกรรม กล่าวสรุปรายงานมอบเกียรติบัตรแล้วก็นายกกล่าว แล้วก็รับประทานอาหารประมาณบ่ายโมงครึ่ง ขึ้นรถกลับบ้านถึงบ้านประมาณบ่าย 4 โมงอย่างช้าเนาะกำหนดการวันนี้
<laughs> อยากกลับบ้าน
แยกแถวไปอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าว
ไปทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อย
วันนี้ใส่เสื้ออะไรครับ
ใครจะ
ตอนขึ้นรถ
ก็ตามสบายครับ
ตามสบายนะน้อง
สวยเสื้อที่ใส่ไปแล้วใส่ไม่ได้อีกวันนี้มันจะเหม็น
แต่งตัวชุดสวยอ้าวแยกแถวไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จขนพละขึ้นรถนะคะแล้วไปกินข้าว
เอาเลิกแถวหนึ่งสองสามเย่เด้ไม่ใช่วิ่ง
เราก็มาเตรียมรอที่นี่เพื่อจะลงไปข้างล่างขึ้นรถล้างชมสัตว์ แล้วเสร็จก็มาที่นี่เอาโอเคแยกแถวค่ะแยกแถว
วายตบก่อนสิลูกยื่นขาออกมาข้างหน้าตัวแยกแถวไหม
ไป น้ำไหลบ่น้ำไหลบ่นี่หน้าบาปอยู่มันบ่
บ่อาบก็ได้ไปอาบบ้านก็ได้
ว่าอาบไว้ขี่รถน้ำเด้
บ่เป็นหยัง เป็นการซักแห้งไปในตัว